เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครหลายคนดู MadamPam อยู่แล้ว ช่วงนี้เนี่ยไปงานตรงงานแต่งหรือไปอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากใส่ชุดไทยแต่จะแต่งหน้าแบบฟาดฟาดแน่นๆอย่างไรไม่ให้ดูน่าเกลียดกันวันนี้ก็นี่เลยค่ะลุคนี้ค่ะแต่งหน้าชุดไทยแบบคมคมเข้มเข้มแต่งอย่างไรไปดูกันเลยค่ะดีใจนะคะได้กลับมาเจอทุกคนอีกครั้งหลังจากที่เศร้าเรื่องพี่นินนะคะขอบคุณทุกคนค่ะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็อาจจะเห็น MadamPam ยังตาบวมอยู่นะคะเพราะเมื่อวานยังร้องไห้อยู่แล้วก็วันไหนๆก็ร้องไห้อยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้สูญเสียพี่นินพี่นินก็คือแมวของแพมเองอะนะคะยังเสียใจอยู่ไม่หายแต่สิ่งที่แพมทำสำเร็จแล้วก็คือว่าแพมซื้อบ้านหลังหนึ่งสำหรับอยู่กันเองเป็นเป็นทาวน์โฮมออฟฟิศสามชั้นนะคะก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปแล้วก็พากันไปดูและที่สำคัญค่ะวันที่แพมเนี่ยตัดสินใจซื้อเนี่ยก็ตัดสินใจซื้อแล้วก็เดิน walk in ไปหาพี่นินตอนที่เขาป่วยอยู่โรงพยาบาลนะคะแล้วแพมก็บอกว่าพี่นินแม่ซื้อบ้านแล้วนะแม่จะพาลูกไปอยู่ที่บ้านเรานะแล้วเขาก็อื้อแล้วก็ตอนพอตอนตีสามเขาก็จากไปอย่างสงบซึ่งวันนั้นเนี่ยแพมเองก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยๆเขาก็รับรู้แล้วหลังจากที่เราเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเราก็พาพี่นินเนี่ยไปฝังอยู่ที่ในบ้านนะคะก็เออเราคิดแล้วแหละว่าทำดีที่สุดแล้วเพราะเราซื้อบ้านหลังนี้เพราะว่าเพราะแมวเราสองตัวนะคะปีที่แล้วดอลลาร์ตายไปแต่ปีนี้เนี่ยพี่นินก็มาจากไปอีกคนนึงก็อืมนะก็ก็เศร้านะคะลูกใครใครก็รักแพมทำสำเร็จแล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะเราติดสกอตเทปตาสองชั้นเพื่อที่ว่าให้ตาเราเนี่ยบวมแต่ยังสวยอยู่นะคะก็โอเคค่ะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะอ่ะและต่อจากนั้นนะคะเราก็มาใช้รองพื้นของ บี เค ค่ะราคาสี่สิบเก้าบาทไปตามหาซื้อกันได้ในเซวงเซเว่นหรืออะไรก็ว่าไปนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องซิ้วเรื่องแผลอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับแป้งแข็งนะคะเพื่อทาไปเนี่ยให้มันปกปิดแล้วก็ให้สวยให้แน่นให้ทนแล้วใครที่มีปัญหาแบบว่าสิวอักส่งสิวอักเสบอย่างเงี้ยตัวนี้มันช่วยได้เออเราก็ใช้ตัวนี้แล้ว MadamPam เป็นสิวเหรอคะอ๋อไม่ใช่ค่ะสิวอะไม่เป็นหรอกค่ะแต่เรื่องของเรื่องคือดัดจริตค่ะเผื่อเป็นสิว <laughs> ใครที่กลัวเป็นสิวนะคะก็ทาตัวนี้ไปนะคะอ่ะทาไปทาไปยาวไปยาวไปเราจะมาแต่งหน้าแบบออกแนวแบบว่าคมคมเข้มเข้มแน่นๆหน่อยในการใส่ชุดไทยของเราในวันนี้นะคะอ่ะและต่อจากนั้นนะคะเราใช้พัฟค่ะในการแต่งหน้าวันนี้เราใช้พัฟของจานฟูกเหมือนเดิมนะคะกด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 ไปวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสนุกสนานเท่าไหร่ยังนอยๆอยู่นิดนึงนะเพราะว่าแบบเออเราก็อยู่กับพี่นินมานานวันนี้เนี่ยจะขอบ่นเรื่องพี่นินนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ว่าบ่นอย่างนั้นหรอกบ่นเพราะคิดถึงนะคะอ่ะเราใช้พับกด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 ไปนะคะแล้วใครที่มีปัญหาบอกเป็นสิวเป็นสิวห้ามถูอย่างนี้เด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยไปกดแล้วก็ไปตันอยู่ในรูขุมขนหน้าคุณก็จะเป็นสิวอักเสบสิวบวมสิวนู่นนี่สารพัดสารเพดังนั้นค่ะใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวไม่พอต้องอยู่ที่การใช้งานของเราด้วยนะคะอ่ะและแถวบ้าน MadamPam นะคะเขาเรียกว่าอะไรคะเหยียนค่ะคำว่าเหยียนภาษาใต้นะวันนี้หมายถึงว่ากดเข้าไปดันให้แน่นดันไปดันไปแบบว่าเหยียนวนไปค่ะด้วยพับของจันฟูกค่ะอ่ากรอบขอบปากด้วยนะคะถ้าเราปากคล้ำอืม อ่ะและต่อจากนั้นนะคะเราไม่ต้องแพงมากเราก็สวยได้เราก็ใช้นีคาร่าขำๆไปนะคะแต่ถามว่าทำไมถึง MadamPam ใช้ shading อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราชอบแบบว่าให้ shading หนักๆแน่นๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์เท่าไหร่วะเบอร์ศูนย์สามนะคะซึ่งเป็นสีคอนซีลเลอร์ที่เข้มที่สุดอ่ะทาไปอย่างนี้นะคะเพราะอะไรเราอยากได้หน้าแบบฟาดฟาดแน่นๆฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างนี้ไงอ่ะแต้มไปอย่างนี้นะคะให้เป็นเคราก่อน <laughs> แล้วค่อยใช้พับเนี่ยกดกดกดไปถามว่าMadamPamคะMadamPam ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วใช่ไหมใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยแพมรู้สึกว่าเออถึงเวลาแล้วล่ะที่แพมจะต้องแยกครอบครัวนะคะก็ไม่เชิงว่าแยกหรอกถัดไปห้าซอยซื้อแถวบ้านเนี่ยแถวสวนสยามเนี่ยเหมือนเดิมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนถ้าฟังแพมมาตั้งแต่แรกเนี่ยแพมก็คิดว่าอยากจะซื้อบ้านเพราะว่าเราจะปล่อยแมวนะคะถ้ามีที่ว่างให้แมวเยอะๆเราก็จะรู้สึกว่าเออมันโอเคนะคะอ่ะและหลังจากนั้นค่ะเราใช้แปรงขนขโมยช้างแมมมอสนะคะไม่ว่าจะรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะคะของดีค่ะใช้ได้ใช้ดีใช้เพราะอะไรคะปลุกความเป็นรีในตัวคุณนิดนึงนะคะวันนี้เนี่ยใส่ชุดไทยแต่หน้าเนี่ยแซ่บมากแต่งหน้าอะไรสายรีปลุกความเป็นรีในตัวคุณอ่ะเราใช้แป้ง บี เค เบอร์ศูนย์สามนะคะปัดพับไปบริเวณด้านนอกอ่ะกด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 ไปอย่างนี้นะคะอ่าแต่ถ้าใครเนี่ยกลัวว่ามันจะเยอะเกินไปเนี่ยก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะแต่ว่าแพมไม่กลัวเยอะค่ะขอแน่นๆด้วยก่อนนะคะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองเพราะอะไรประเทศไทยเมืองร้อนร้อนเหมือนตกกระทะทองแดงนะคะไม่ว่าจะหน้าฝนหน้าฝนหรือหน้าไหนก็แล้วแต่นะแต่งไปเลยค่ะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะอืมแต้มหนังหัวไปด้วยอ่ะนี่อย่างนี้ แล้วพอหลังจากนั้นค่ะเราใช้แป้ง บี เค เบอร์ศูนย์หนึ่งหรือศูนย์สองก็ได้นะคะมาทาเป็นไฮไลท์นะคะอ่าทาไปนิดนึงอ่าปัดปัดปัดไปอย่างนี้อ่าถ้าใครกลัวหนานะคะก็ใช้เป็นแบบอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเซ็ตแป้งหรือว่าหน้ามันมากๆเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้แป้งฝุ่นของ บี เค เนี่ยเขาก็มีขายเหมือนกันอ่าทาไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองอ่าซื้อบ้านเพื่อแมวบ้าหรือเปล่าไม่ได้บ้านะคะนี่คือเรื่องจริงเพราะว่าเราอยากจะปล่อยแมวให้เป็นอิสระบ้างอะไรอย่างนี้ไงขังอยู่ในห้องเกือบ ห้าหก ปีแล้วอะนานๆปล่อยออกมาทีนึงก็สงสารลูกไงรักแมวค่ะก็เห็นชอบกับคุณวิทย์กับผัวก็ออกตังค์กันคนละครึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยพรบยังไม่มาไม่เป็นไรค่ะกูก็ซื้อของกูไปก่อนเรื่อยๆไปนะคะ อ่าและหลายคนก็ถามกันมาว่าถ้าเกิดว่าเราจะเลือก shading เลือกอย่างไรใช่ไหมคะตอนแรกเนี่ยแพมก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญญาซื้อนะคะก็ซื้อ Dior ค่ะในราคาแบบว่าเท่าไหร่วะเอ้ยหลักพันอยู่นะคะเบอร์เอ่อประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะเกือบ สามพัน และถ้าใครไม่มีตังก็ซื้อ shading ที่เป็นฝุ่นปัดคิ้วเนี่ยใช้ปัดคิ้วก็ได้แล้วก็มา shading ก็ได้โดยเลือกที่แบบว่าโทนน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆนะคะในการ shading อ่านี่ดูนี่อันนี้ของ โอ ดี บี โอ นะคะก็เลือกอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะคุณขาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบว่ามีปัญญาซื้ออะค่ะเอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะคะใช้ตามยถากรรมกันไปหรือว่าจะกลางๆหน่อยก็ของอันนี้เนี่ยเมลินนะคะเมลินหรือเมลินก็ไม่รู้นะคะตามร้านด้าน บี เค ที่แพมเคยพาไปอ่ะเออเขาเรียกอะไรนะคุณวิทย์ อ้าวไปแล้วออกไปแล้วนะคะร้านที่สำเพ็งก็มีนะคะอันนี้แพมซื้อที่สำเพ็งชื่อร้านอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว เออช่างมันเถอะ <laughs> ซื้อที่ร้านเราไปก็มีหรือว่า EVEANDBOY ก็มีนะคะอ่ะปัดไปค่ะอ่าอืมปัดเฉดไปค่ะราคาร้อยกว่าบาทเนี่ยสู้ได้อยู่นะคะสองร้อยกว่าบาทแต่ตอนนั้นเราซื้อมันลดราคาเหลือร้อยกว่าบาทอ่ะปัดไปนะคะราคาเนี่ยอาจจะไม่แม่นนะคะอ่ะคนความจำตั้มอย่าง MadamPam เนี่ยไม่เลิศค่ะและหลังจากนั้นค่ะเราใช้แปรงของชิ้นเก้าร้อยบาทที่ปีความสวยงามพระรามแปดมากเลยนะคะอุ้ยสวยแถวพระรามแปดเหรอคะแถวไหนก็สวยได้นะคะอ่ะเราก็แต้มคิ้วแต้มคิ้วแต้มค่ะแต้มสารพัดจะแต้มไปนะคะเพราะอะไรคะเราต้องหายใจทางจมูกนะคะแม้พี่นินจะจากเราไปแล้วแต่เราก็แบบว่าเนาะคลิปนี้จะคิดถึงพี่นินเยอะหน่อยนะคะก็พี่นินไปอยู่ดอลลาร์บนสวรรค์แล้วนะคะอ่าแต่แม่กับพ่อของพี่นินเนี่ยยังแข็งแรงปลอดภัยดีอยู่นะคะพี่นินก็ป่วยเป็นโรคลูคีเมียให้เลือดประมาณหกรอบนะคะรอบละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็ตีว่าค่าเลือดเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อย ต่อหนึ่งครั้งแล้วก็ค่าดูแลรักษาค่าฝากไว้ที่โรงพยาบาลก็ตีว่า หกหมื่น บาท หกหมื่น เกือบเกือบ เจ็ดหมื่น นะคะก็ถามว่าเสียดายตังค์ไหมเสียดายไหมไม่เสียดายค่ะตังค์หาใหม่ได้แต่ลูกหาใหม่ไม่ได้เราก็ทำเต็มที่ในหน้าที่พ่อแม่ดังนั้นเนี่ยแพมก็เลยแบบว่าเออเต็มที่นิดนึงขยันทำงานเพราะอะไรเพื่อลูกค่ะแต่เราก็รู้สึกน้อยใจนิดนึงนะว่าเราขยันทำงานมากไปหรือเปล่าจะไม่มีเวลาดูแลลูกว่าลูกป่วยไม่สบายอะไรอย่างนี้นะคะสู้กันต่อไปค่ะแต่ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้ MadamPam มาเสมอนะคะอาจจะตอบคอมเมนต์ได้ไม่หมดจริงๆนะคะเพราะว่าแบบว่ามีกำลังใจเยอะมากตอบได้นิดนึงโดนบล็อกนะคะถ้าไม่มีคุณในวันนั้นแพมก็ไม่มีเงินรักษาพี่นินในวันนี้ค่ะแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อบ้านให้พี่นินอย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนนะคะรักค่ะ อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้ดินสอเขียนคิ้วจากแบรนด์เจ้านางค่ะอ่ะเรามาเขียนคิ้วกันให้คมๆนะคะดินสอเนี่ยปลายเล็กๆสลิมอย่างเงี้ยเขียนง่ายนะคะบางทีเนี่ยเขียนจนเป็นบาดทะยักแล้วก็ยังไม่ยอมเหลานะคะดังนั้นถ้าคนที่ขี้เกียจเหลาค่ะซื้อเป็นหัวออโต้อย่างนี้ดีกว่าค่ะง่ายกว่านะคะกับชีวิตอ่ะแล้วถ้าใครเนี่ยหน้าเหี่ยวหนังย้อยหนังยานแล้วก็นอนเนี่ยใกล้เปื่อยติดเตียงเหมือน MadamPam แล้วนะคะนั่นก็คือหมายความว่าอะไรคะใช้คำสุภาพแล้วนะคะที่ผ่านมาตอนนี้สรุปง่ายๆคือแก่นั่นเองนะคะหย่อนหย่อนยันยานค่ะดึงออกมาอย่างนี้นิดนึงค่ะจะได้เขียนคิ้วได้คมๆค่ะเฉียงออกมาสี่สิบห้าองศาอย่างนี้อ่ะหนึ่งเส้นและหลังจากนั้นค่อยเติมขึ้นไปข้างบนค่ะเพราะว่าอะไรคะบางทีเนี่ยคิ้วเราเนี่ยหางคิ้วเนี่ยคมได้นะคะแต่บางคนหัวคิ้วคมเป็นสากกระเบือเลยค่ะตอนนี้เนี่ยนึกในใจ คิ้วเหมือนอีโต้ <laughs> เมื่อวานไปเดินห้างมานะคะเพราะอะไรคะอ๋อน้องๆที่เขียนคิ้วไม่สวยเพราะอะไรอ๋อไม่ได้ดู MadamPam อะค่ะ <laughs> นะคะอยากสวยต้องดู MadamPam นะคะและหลายคนบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ดู MadamPam มาหนูมีพัฒนาการดีขึ้นมีวิวัฒนาการดีขึ้นตั้งแต่เรื่องความตอน นะคะเพราะอะไรคะอ๋อตอนนี้ติดเชื้อโรคตอนปรับลง MadamPam แล้วนะคะอ่าก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่าชอบกันนะคะขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเข้ามาทักทายเจอแล้วแบบอุ้ย MadamPam สวัสดีค่ะอะไรอย่างนี้ไงเราก็เลยคิดว่าเออทำอย่างใดก็ได้ให้มันดีที่สุดนะคะก็ทำไปเรื่อยๆแหละทำจนกว่าจะไม่มีคนดูนะคะขอบคุณทุกคนที่ยังดู MadamPam อยู่นะคะรักจริงๆค่ะจุ๊บๆอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้แปรงขนขโมยช้างแมมมอสหรือขนขโมย MadamPam แซมไปด้วย อ่ะเรามาใช้ฝุ่นปัดคิ้วนะคะปัดไปนะคะบริเวณหัวคิ้วให้สีอ่อนนิดนึงเพราะบางทีเนี่ยหัวคิ้วเนี่ยทื่อเป็นอีโต้เลยนะคะน้องๆขาก็นะพยายามนิดนึงในการเขียนคิ้วนะคะขยี้ขยี้ไปอ่ะแต่ก่อนอื่นถามว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเป็นวันแม่อ่ะวันแม่ของแพมเนี่ยแพมจะทำอย่างไรใช่ไหมวันนี้เนี่ยเอาตรงๆนะสาบานได้เลยยังไม่เคยโทรหาแม่เลยวันสำคัญของแพมเนี่ยกับแม่เนี่ยไม่แตกต่างกันเลยเพราะว่าเราโทรคุยกันเกือบแทบทุกวันนะคะว่างก็โทรหาว่างก็โทรหาโทรโทรหาแม่เล่นไพ่เล่นไพ่เสร็จปุ๊บไม่คุยกับกูอีกเออตอนนี้อีแพมเป็นโรคซึมเศร้ากำเริบแล้วครับเพราะอะไรโทรไปแล้วแม่ไม่คุยแม่บอกโอ๊ยนับเลขอยู่ อ่าอะไรอย่างนี้ไงแต่ว่าเราก็ในหน้าที่ลูกนะคะแพมก็จะพยายามดูแลแม่ให้ดีที่สุดรักแม่ที่สุดวันนี้ก็เลยแบบว่ามาอัดคลิปแล้วบอกออนไลน์ผ่านทุกคนแล้วกันนะคะและทุกคนก็คือเหมือนแม่ของ MadamPam นะคะแม่แม่พี่ๆทั้งหลายที่ให้กำลังใจ MadamPam มาคุณคือแม่ของ MadamPam นะคะแม่ผู้มีแต่ให้เพราะอะไรคะเพราะคุณดู MadamPam นั่นก็คืออันให้เงิน MadamPam นะคะดูวนไปนะคะอ่าดังนั้นเนี่ยถามว่าแพมมีเงินใช้มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยอ๋อพ่อลืมไปพ่อตายไปแล้ว <laughs> ก็เลยบอกว่าจะเลี้ยงแม่ให้ดีที่สุดด้วยการแบบว่าทำอย่างนี้แหละทำคลิปต่อต่อไปแล้วก็ส่งต่อความสวยให้คุณถึงบ้านนะคะก็แม่เองเนี่ยก็ดูแพมจะได้หายคิดถึงด้วยถ้าแม่หยุดเล่นไพ่นะคะถามว่าเนี่ยทุกเดือนเนี่ยแพมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ทุกเดือนนะคะเพราะอะไรคะอ๋อถ้าไม่จ่ายตังค์ให้แม่เดี๋ยวแม่โรคซึมเศร้ากำเริบเพราะอะไรไม่มีตังค์เล่นหวย <laughs> ไม่มีตังค์เล่นไพ่อะไรอย่างนี้ไงก็ให้เขาเล่นบริหารสมองกันไปนะคะดีแล้วนะคะจะได้ไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ก็ให้แม่ทุกเดือนแหละแต่ว่าถ้าวันแม่เราก็ให้พิเศษนะคะอุตส่าห์เบ่งมาอุตส่าห์เลี้ยงมาจนแก่ขนาดนี้แล้วนะคะก็ให้แม่เขานิดนึงนะคะดังนั้นเนี่ยฝากทุกคนไว้แล้วกันนะคะว่าความกตัญญูรู้คุณเนี่ยแพมรู้สึกว่าเออมันดีจริงให้แม่ไม่ต้องหวังอะไรนะคะดูแลแม่ดูแลทุกคนผู้มีพระคุณแล้วก็รักทุกคนทุกวันอย่างนี้แหละแพมรู้สึกว่าเออนี่คือความกตัญญูของแพมนะคะใครรัก MadamPam แพมก็รักตอบนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ให้กำลังใจ MadamPam รักแม่รักได้ทุกวันและก็รักคนดูเช่นเดียวกันทุกๆวันเสมอไปค่ะอ่ะและหลังจากนั้นเนี่ยความคมของเราจะคมอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องไม่เลอะเทอะด้วยนี่ค่ะเรามาใช้ดินสออันนี้เนี่ยของซีวานานะคะซึ่งถามว่าแบรนด์นี้เคยสนับสนุนอะไรไหมไม่เคยไม่เคยเลยส่งของฟรีมาให้ก็ไม่เคย จ้างใครจ้างพิมพ์นาคำไฮแต่ไม่จ้างกู <laughs> อ่ะเรามาใช้ดินสอนะคะเขียนใต้ตาไปให้หนานิดนึงถ้าใครตาเล็กๆบวมๆเหมือน MadamPam นะคะอุ้ยใครมาอ่ะพี่ชิต้าเดินผ่านไปนะคะพี่ชิต้าก็เป็นพี่ชายคนโตในคลอกหนึ่งของพี่นินนะคะก็ทุกตัวยังอยู่สบายดีนะคะแต่ว่าในคลอกเนี้ยเขาป่วยตายกันไปสองตัวแล้วล่ะอ่ะดูนะคะเขียนตาล่างก่อนแล้วพอหลังจากนั้นค่ะเขียนตาบน อ่าเขียนตาบนอย่างนี้นะคะ แล้วใครที่มีปัญหาน้ำตาไหลค่อนข้างเลอะเทอะเนี่ยสามารถใช้ตัวที่เป็นดินสออย่างนี้เนี่ยในการเขียนขอบตาให้ดูตาคมนะคะ และหลังจากนั้นค่ะอยากจะงัดเบ้าใช่ไหมอ่าดู นะคะ เขียนเป็น guideline เลยค่ะ เวลาเขียนนั้นแนะนำให้ลืมตานะคะ หลับตาไม่ได้ค่ะเพราะอะไรคะดินสอจะมองไม่เห็นนะคะอ่ะลืมตาแล้วเขียนไปบนชั้นพับตาอ่าให้เป็นเบ้าค่ะ ให้ดูแบบว่าอยู่ที่กะโหลกของเรานะคะ ตาเราจะได้ดูโตดูแบวอ่านี่คือเทคนิคการงัดเบ้าของ MadamPam นี่ทำอย่างนี้นะคะ ดูใกล้ๆอืมให้ใช้ดินสอสีดำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนให้ light กันนะคะ ก็มาใช้โทนนี้กันดีกว่านะคะ ก็เป็นโทน Love Sweet Eyeshadow ของ โอ ดี บี โอ นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเซลล์ลดราคาอยู่ใน EVEANDBOY นะไปลองตามหากันดูนะคะอ่ะเราใช้สีน้ำตาลแดงๆ กับพู่กันอันเล็กนะคะ แปรงขนขโมยช้างเมมมดของ MadamPam อ่ะทาทับไปอย่างนี้ แล้วขยี้ขยี้ให้ blend ให้ฟุ้งมาเล็กน้อยถึงปานกลางอย่างนี้อ่ะเพราะว่าอะไรหลายคนบอกว่าคนที่มีปัญหาตาบงตาบวมเนี่ยกรอกลับไปดูได้นะคะ MadamPam คะพูดช้าๆหน่อยได้ไหมคะดูตาไม่ทันไก่ไม่ได้ดูช่องสามห้าเจ็ดเก้า <laughs> มึงกอกลับไปได้นะคะอ๋อกอกลับแล้วค้างค่ะแก้ปัญหาง่ายๆค่ะจ่ายค่าเน็ตนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าดู MadamPam แล้วกระตุกอะค่ะอ๋อจ่ายค่าเน็ตนะคะ แล้วชีวิตเราจะดีเองหรือถ้าให้ดีกว่านั้นค่ะใช้เน็ตข้างบ้าน <laughs> แอบใช้เลยนะคะ ถ้าเขาไม่ตั้งรหัสล็อกไว้นะคะอ่าทาไปแล้วขยี้ขยี้อย่างนี้ค่ะ ให้ฟุ้งอ่าพอให้ฟุ้งอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้บล็อกตาฉ่ำๆแล้วจะแม่จ๋าอ่าดู เห็นไหมเออ นี่เห็นปะตาหายบวมแล้วนะคะ เมื่อกี้หน้ายังอยู่เลยค่ะ MadamPam ตอนนี้เนี่ยเริ่มสวยแล้วค่ะ ถามว่าทำอะไรคะ อ๋อไล่ไปเหรอคะเปล่าค่ะ ฝังเหี้ยค่ะ <laughs> อ่าและหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใช้สีแดงๆนะคะ สีน้ำตาลแดงเอาตัวไหนดีวะอ่าตัวนี้ละกันสีแดงตัวนี้เนี่ยมันทำให้แบบว่า blend ได้ชัดขึ้นอ่าทาทับไปเลยค่ะ แล้วใช้พู่กันนะคะ เปลี่ยนเป็นหัวใหญ่หัวฟุ้งๆอย่างนี้อ่าซึ่งเป็นขนสัตว์แท้นะคะ สัตว์สัตว์เลยค่ะ สวยสัตว์สัตว์เลยค่ะอ่าตรงนี้จ้างงานจ้างมาได้นะคะเพราะอะไรคะซื้อบ้านแล้วค่ะมีหนี้มีภาระแล้วค่ะ แต่ถามว่ามีหนี้ไหมคืออะไรคะอ๋อซื้อบ้านเงินสดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ประหยัดไงแพมถ้าคุณเห็นสังเกตนะคะแพมก็ไม่ค่อยซื้อของแบรนด์เนมเท่าไหร่นะคะเราก็จะซื้อแค่เฉพาะจำเป็นอะไรที่สำคัญเราก็จะซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ซื้อนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือแม่กับแมวอดไม่ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ถ้าใครมีพระคุณกับเราเนี่ยเราก็ไม่ลืมนะคะอ่านั่นแหละแพมเลยแบบว่าเออซื้อนู่นซื้อนี่ได้ก็เพราะคนดูเนี่ยแหละดังนั้นเนี่ยแพมถึงขยันเพราะอะไรบางคนคิดถึง MadamPam ก็ดูแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่คิดถึง MadamPam ก็เรื่องของมึง <laughs> นะคะอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นพู่กันไซส์เล็กเหมือนเดิมอ่ะก็ไปวางไว้ไหนล่ะโต๊ะรกมากนี่ของร้อนร้อนเหลือมากอ่ะใช้สีน้ำตาลเข้มเกือบดำนะคะจิกไปบริเวณหางตาแล้วก็งัดขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ทำให้ฟุ้งนะคะอันนี้เนี่ยคือการเขียนให้มี guideline นิดนึงเพื่อที่ว่าให้ตาเราเนี่ยดูสวยดูคมเป็นธรรมชาตินะคะชาติไหนคะ MadamPam ชาตินี้เนี่ยแหละค่ะรอชาติหน้าเนี่ยไม่รู้จะเกิดเป็นวัวเป็นควายหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะชาตินี้กูขอสวยไว้ก่อนนะคะอ่ะแต้มไปค่ะอย่างงี้อ่า งัดซะอย่างนี้เนี่ยเหมือนใครคะอ๋อเหมือนแม่ลีน่าเลยค่ะก็สวยในอีกแบบหนึ่งเนาะ <laughs> อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราใช้สีเนื้อ matte เหมือนเดิมนะคะก็คือตัวนี้สีขาวๆนิดนึงทาไปที่เปลือกตาให้ดูเป็นแบบว่าเออแม่ลิงเอ๋ยอะไรอย่างนี้นะคะอ่าทาไปอย่างนี้มันจะได้แบบว่าเฮ้ยดูตาโตแล้วดูแบบว่าเนื้อที่ตาเนี่ยมีเยอะขึ้นนะคะอ่า แล้วถามว่า MadamPam ยีหัวยีผงยีผมบ่อยเพราะอะไรเอาตรงๆนะคะปัญหาคือไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะคือดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสมองเพราะตอนนี้เลิกกินปลาแล้วนะคะที่เห็นพองๆเนี่ยจะได้ดูแบบว่ามีสมองนิดนึง <laughs> เราก็เลยคิดว่าเออเยี่ยดูมีหัวมีสมองนิดนึงคนดูจะได้คิดว่าเอออีนี่ฉลาดอะไรอย่างนี้ไงแต่จริงๆข้างในมีอะไรอ๋อขี้เลื่อย <laughs> อ่ะและหลังจากนั้นเนี่ยเรามาใส่กากเพชรแต่กากเพชรธรรมดาได้ไหมไม่ได้ค่ะเราขอใช้เกล็ดใหญ่นะคะเป็นอุกาบาตเลยนะคะไม่ใช่แบบว่าแบบเป็นแบบเบาๆนะคะถ้าเบาไปเนี่ยธรรมดาไปโลกไม่จำนะคะแต่งหน้ายังไงให้โดนด่าใส่กากเพชรเม็ดใหญ่ๆเข้าไว้นะคะอ่าบางทีเนี่ยถ้าไม่สวยว้าวก็ แต่งหน้าอะไรของมึงนะคะอ้าวทาไปค่ะกากเพชรเม็ดใหญ่นิดนึงค่ะเป็นอุกาบาตค่ะใหญ่กว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นิดนึงนะคะอ่าแต้มไปค่ะอ่าทาไปอย่างนี้อ่ะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ผสมกันก็ดีนะเม็ดใหญ่เนี่ยจะเป็น glitter แบบฉ่ำๆนะคะอ่าดูเห็นไหมอ่าฉ่ำๆค่ะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะถามว่าแต่งหน้าไปเนี่ยมีใครทัก MadamPam บ้างคะโอ้ไม่มีใครทักหรอกค่ะเพราะอะไรคะกลัวมาดามด่า <laughs> ดังนั้นก็แล้วแต่นะคะทักว่าสวยเนี่ยผ่านไปนะคะแต่ถ้าทักว่าไม่สวยจัดทัวร์ลงค่ะเอออ่ะและต่อจากนั้นนะคะวันนี้เราใช้อายไลเนอร์ของเจ้านางค่ะถามว่าทำไมถึงใช้ของเจ้านางหาอื่นไม่เจอนะคะอ่ะแต้มไปก่อนค่ะลากหางยาวเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะแต่ถ้ายังไม่ถึงกกหูเนี่ยถือว่าไม่ยาวนะคะกำลังดีค่ะอ่ะแต้มไปเลยค่ะนี่แล้วมีคานคอมเมนต์กันมาข้างใต้นะว่าไม่เห็นสวยเลยแต่งหน้าเหมือนเดิมทุกลุกเลยแน่จริงติดขนไก่ไปโรงเรียนดิขนตาขนไก่อะแน่จริงอะอีคนทักเนี่ยเออเอายังไงเอายังไงนะคะถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ย MadamPam เนี่ยไม่ได้ตอบโต้ใครหลายๆคนเพราะว่าอะไรคะ ลูกไม่สบายค่ะแต่ตอนนี้ลูกตายห่าไปแล้วนะคะเอ่อสั่งสมบุญบารมีมาเรียบร้อยแล้วจัดให้ค่ะเดี๋ยวคอยดูนะคะใครด่า MadamPam หรือใครปากหมาหรือใครบูลลี่แฟนคลับกูนะเดือวังเถอะมึงกูจัดทัวร์ไปลงนะตอนนี้เนี่ยลูกตายไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเออกูทำบาปได้ตามปกติ <laughs> นะคะอ่าทำบาปนะที่นี่หมายถึงอะไรคะใครที่มันบูลลี่เราบูลลี่แฟนคลับด่ากูกูไม่ว่าแต่ถ้าด่าแฟนคลับกูมึงตายนะคะดังนั้นเนี่ยจัดให้ค่ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะตัดทัวร์ไปลงนะคะถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยใครที่วาจาไม่สุภาพด่าไม่ถูกใจหรือว่ากัดกูแรงๆเดี๋ยวกูจะปักหมุดไว้บนสุดแล้วให้คนติดตาม เก้าแสน คนเนี่ยไปลุมด่ามึงนะคะลูกขาดังนั้นตอนนี้เนี่ย เวรกรรมกำลังจะตามทันมึงแล้วค่ะลูก เอาละค่ะและต่อจากนั้นเนี่ยระหว่างรอขนตาแห้งนะคะเราก็จะมาใช้ปัดแก้มนะคะเป็นโทนสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะนุดนูดนิดนึงปัดไปค่ะเพราะว่าอะไรคะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนอีกนะคะเอาแต่งไปก่อนค่ะแล้วถามว่าถ้าเกิดว่าใครบอกว่า MadamPam คะเนี่ยพี่ดู MadamPam จนพี่แต่งหน้ายากมากเลยอะค่ะพี่หนักมือมือหนักอะค่ะตอนเย็นก็ยังแบบว่ายังไม่อ่อนนักทีอะค่ะ MadamPam ขา MadamPam มีวิธีแนะนำอย่างไรบ้างคะแนะนำค่ะถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะคุณพี่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้คุณพี่ออกงานใช่ไหมคะวันนี้แนะนำให้แต่งหน้าเลยค่ะแต่งหน้าเลยแล้วก็นอนนะคะตื่นมาไปออกงานเลยและที่สำคัญกับผัวจะชมมาบอกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เธอสวยจังเพราะอะไร หน้ายังไม่ได้ล้างแต่เมื่อวานนะคะแต่งวันนี้พรุ่งนี้โอ้ยอ่อนพอดีเชื่อ MadamPam เถอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเกิดบอกว่าโอ้ยพี่ไม่สะดวกอะค่ะพี่อยากแต่งเสร็จออกไปเลยอะค่ะแนะนำค่ะตั้ง MadamPam ค่ะจบ <laughs> นะคะอ่ะแล้วปัดสีชมพูชมพูนิดนึงอ่ะนัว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 ผสมกันไปนะคะยิ้มค่ะแล้วปัดไปจุดสูงสุดของใบหน้าค่ะอืมมันแปะยิ้มเลยนะคะอ่ะในปัดไปอย่างนี้นะคะเราจะได้แบบว่าฉ่ำๆหวานๆนะคะอ่ะดูอ่ะ MadamPam คะแล้วทำไมถึงแต่งโทนนี้ล่ะคะแต่งหน้ายังไงไม่เหมือนไปรำนะคะก็เลยแต่งโทนนี้เป็นสายฟงสายฝออะไรก็ว่าไปไงและหลังจากนั้นค่ะเรามาติดชิชิฮิฮิปิปิแบรนด์นี้เป็นกะหรี่ได้ในตัวคุณค่ะกะหรี่ไทยในใจคุณจ้องชิชิเท่านั้น <laughs> เป็นขนอมอยลูกมิงแท้อีดอกตายทั้งกลมถามว่าทำไมตายทั้งกลมแบรนด์นี้เนี่ยเขาขายแพงแพงเพราะอะไรเป็นขนตา เอช ดี Full เอช ดี เป็นขนทำมอยลูกมิงตายทั้งกลมเอาลูกเอาแต่นับแต่ขนล่วงๆมาด้วยนะไม่ได้แบบว่าเอาขนทำมอยที่ว่ามันตายไปแล้วแล้วไปดึงดึงดึงมาไม่ค่ะตายเสร็จต้องเก็บที่ร่วงๆค่ะดังนั้นเนี่ยเขาไปเลี้ยงที่ดาวอังคารนะคะเพราะอะไรขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยมันจะแบบว่ามียานอวกาศมานะคะก็เลี้ยงบนยานอวกาศนะคะแล้วก็ส่งกลับมาที่ไทยพอส่งกลับมาที่ไทยเอาไปทอที่ประเทศจีนเพราะตอนนี้ประเทศจีนปิดค่ะอืมลักลอบขนส่งมาทางรถ <laughs> เพราะอะไรน่านฟ้าปิดโอ๊ยไปเป็นเรื่องเป็นราวนะคะอ่ะเรามาติดขนตาชิชิกันนะคะอ่ะติดปุ๊บกะหรี่ปั๊บค่ะอ่ะติดไปเลยค่ะเพราะอะไรคะอ๋อแบรนด์ไทยแบรนด์อื่นมีแต่สั้นๆนะคะอ่ะดูโอ้สวยเนาะอืมใครบอก <laughs> กูคิดไปเอง <laughs> นะคะติดไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะแต่แนะนำอย่างหนึ่งค่ะเวลาติดขนตาชิชินะคะห้ามค่ะห้ามนั่งมอเตอร์ไซค์เด็ดขาดถ้าคุณนั่งมอเตอร์ไซค์หรือใส่หมวกกันน็อกคุณก็จะมีปัญหาในการเดินทางเพราะอะไรคะขนตาไปเกี่ยวกับหมวกกันน็อกและที่สำคัญค่ะ โต้ลมแล้วตีปะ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 อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราใช้ดินสอเขียนขอบปากของศิวนานะคะอ่าทาไปซึ่งหลายคนก็ถามว่าทำไม MadamPam เอาศิวนามาบ่อยจังเลยคะซื้อไว้สองปีแล้วค่ะยังไม่หมดนะคะแต่ตอนนี้ไม่รู้หมดอายุแล้วยังแต่ก็ใช้ได้อยู่นะคะ MadamPam คะแนะนำวิธีเลือก shading หน่อยได้ไหมคะเออแนะนำนะคะวันนี้เราเขียนขอบปากสีนูดก่อนอ่าลืมบอก แนะนำนะคะให้เลือกใช้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็นเนื้อ matte นะคะอย่าเอาเนื้อแบบว่าเงาเงา glow glow มานะคะเพราะว่าทาไปแล้วมันจะไม่เห็นแล้วมันก็จะเงาเฉดมันก็จะชัดจนเกินงามมันก็ไม่สวยนะคะอ่าทาสีน้ำตาลในขอบปากอย่างนี้ อ่า MadamPam คะเนี่ย MadamPam ทำไมทาสีนี้ล่ะคะดูซิดจังเลยค่ะอ๋อพอดีว่าทาให้สีกลมกลืนกับขี้ฟันนะคะยิ้มมาจะได้คนไม่ทักว่าฟันเหลืองนะคะอ่าทาอย่างนี้ค่ะแล้วเลือก shading เนี่ยแนะนำนะคะวิธีเลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้จริงๆเอาสีเดียวขาหนีบค่ะแต่มีการเม้นมาบอกว่า MadamPam คะแต่ขาหนีบหนูเนี่ยเป็นสีชมพูอะค่ะสีชมพูบานเย็นนะคะจะบอกว่าขาไม่ดำหรือมึงแพ้ขอบกางเกงในคะลูก <laughs> ดังนั้นนะคะไปตามหากันดูนะคะถ้าใช้สีชมพูได้เนี่ยกูกราบเลยนะคะใครใช้ shading สีชมพูนะคะอ่าแล้วเราจะมาใช้สีนะคะ Sell Out อ้าว Chill Out Sell Out อ่ะอันนี้ของ matte นะคะ Too Faced นะคะแฟนคลับเราส่งมาจากอเมริกาค่ะเอาทายค่ะ ทาสีนุดนุดจะได้แบบดูแบบอินเตอร์นิดนึงอะไรอย่างนี้ไง อ๋อ เฮ้ยคือดีอ่ะเออเลิศเยอะเลิศเยอะ <laughs> ไม่ตายเจ้าสาวแน่นอน เลิศไหม ได้อยู่นะ และหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ hair shadow ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทที่ MadamPam ขายใครมีปัญหาหัวล้านหัวไม่ดกหัวไม่ดำ <laughs> แต่ฮีดำมาก <laughs> สามารถใช้ได้ค่ะดังนั้นหนังหัวกับหนังฮีต้องใกล้เคียงกันนะคะอ่ะแต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะอ่ะแต้มไปนะคะเดี๋ยวนะขอกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนคลับทุกท่านที่เมตตาและก็ใจดีกับ MadamPam มากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้ลูกๆของท่านได้ดูช่อง MadamPam นะคะเพราะว่าอันนี้ที่พูดพูดมาเนี่ยมันก็หลายอย่างมันก็พูดเล่นอีกอย่างอย่างก็เรื่องจริงนะคะอะไรใช้ได้ก็ไปใช้นะลูกนะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตาม MadamPam ทำให้ MadamPam เนี่ยมีวันนี้ได้มีแฟนคลับไม่เคยคิดเลยที่ชีวิตนี้จะมีแฟนคลับกับเขาบ้างนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะรักนะคะจุ๊บๆซื้อได้เลยค่ะสามร้อยบาท สรุปมาขอบคุณหรือมาขายของคะเออควบคู่กันไปนะคะ เอาละค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคแบบว่าแต่งหน้าแซ่บๆไปออกงงออกงานกับชุดไทยนะคะเอาเป็นว่าแบบง่ายๆทำผมง่ายๆชุดก็ง่ายๆนะคะอ่ะต้มหูก็หลุดง่ายๆด้วยนะคะเช่นเดียวกันอ่ะใส่ต้มหูก่อนแป๊บหนึ่ง เอาล่ะถ้าใครชอบแล้วก็ถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้และขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แพมด้วยนะคะในการผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะชีวิตนี้มีแต่อุปสรรคค่ะรักทุกคนนะคะแต่สิ่งที่โชคดีที่สุดคือ MadamPam มีคุณคอยติดตามและก็คอยเป็นกำลังใจให้ค่ะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ